มาเข้าความฝันแล้วคนฝันเพิ่นก็ได้ไฟไม้ขีดอันนึงแล้วก็ปิ้นปักผมนะครับ อันนึงเพิ่นก็มาคืนมาแล้วครับอยู่มื้อนี้
โอ
เอาไปบ่ได้
้
ครับเอาไปบ่ได้
เอาไปบ่ได้
ครับ
มันกวนแล้วนอนบ่ได้แล้ว
บัดนี้อีกผู้หนึงเฮ็ดงานนำกันน่ะได้เป็นเป็นกระตุ้ดเป็นกระตุ้ดแล้วก็ก้องแขนน่ะ
แขนนี่เป็นทองสำริดหรือเป็นแบบใดครับ
เป็นเป็นคล้ายๆนาคครับ
อ๋อเป็นคล้ายๆทองนาค
ครับ
แหวนแหวนแหวน
แหวนนี่ก็
ทองแดง
แม่น
ทองแดงแหวนนี่
ไม่ไม่ขีดนี่ก็เป็นทองทองสำริดครับ
คือ
ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ก็สิพามาตามเรือโบราณครับพี่น้องเนาะที่เพิ่นเอาขึ้นจากน้ำเนาะเอาก็มาตามแนวทางนำกันครับพี่น้องมื้อนี้มาตาม
เบิ่งในท่อทัด เบิ่งในท่อทัด อีหนึ่งมันไป เสียงโซ่ วัดเดียวบ่ฮู้
ตัวเลข เรือโบราณครับพี่น้องเนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่บอก
มากับอำพล Channel ครับพี่น้องมื้อนี้เอาก็ซอยติดตามบ่าวสิงคานกับอำพล
ที่มานี่ ที่มานี่
Channel นำแหน่เด้อพี่น้องจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเนาะเอาก็มาตามด้วยกันครับพี่น้องเนาะ
นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับฮือฮานะครับ ชาวบ้านบ้านปักขะบ้านนี่ก็พอนะ
บ้านปลาข้าว
บ้านปะขาวนะครับ พบเรือโบราณนะครับ อายุประมาณ สองพัน ปีนะครับ
ประมาณห้าร้อยปี
เป็น ห้าร้อยปีบ่พ่อแต่ว่าเพิ่นว่าโดนอยู่เด้เพิ่นว่าถึง
ห้าร้อยปีเนี่ยคิดว่านะ
แม่นบ่
เออถ้าพอใหญ่กูพอใหญ่อีกวันนี้พอใหญ่พอใหญ่อีกห้าร้อยปีเนี่ย
<laughs> แต่ว่ากับฟังมาหลายคนเนาะครับ ฟังผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นว่าเบิ่งใหม่เราน่าจะอายุนานเหมือนกันนะครับ ทั้งห้าร้อยปีทั้ง สองพัน ปีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ มีความโชคดีของชาวบ้านเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อยากถามเนี่ยพ่อเรือนี่ได้ขึ้นมาแบบใดตอนใดได้ขึ้นมาอยู่วัดนี่
เอาพวกโกยซ้ายดูดซ้ายขึ้นมาเนี่ย
ครับ
พวกโกยซ้ายดูดซ้ายขึ้นมาเขาเห็น
อ๋อเห็น
เขาเห็นเออชาวบ้านก็ไปม้วนหลวงพ่อมาถอนขึ้น
ครับ
ตะกี้เห็นคาศอกเนี่ยพอหลวงพ่อถอนอีกคนนี้คาถาถอนขึ้นอีกผิดคาแขนตัวเนี่ย
อืม
บ้านนี้ครับพวกชาวบ้านบอกดูดซ้ายดูดเข้ามาอีกดูดเข้ามาอีกดูดเข้ามาอีกป่ะเนี่ย
ก็เห็นไปอีก
นี่ตรงนี้ตัดเครื่องเนี่ยเขาตัดเครื่องได้เนี่ย
อ๋อช่วงนี้มีรอยตัดไปนะครับท่านผู้ชมนี่
นี่ตัดไปแต่ว่ามันจะเป็นแบบนี้อีโปะนะคิดว่านะอีโปะเขาแลนในกรุงเทพนะมันมีกระทุนเอ็ดสมมุติอ่ะ
โอ้แมนเป็นเป็นเหมือนเรือจีนเนาะพ่อเนาะที่ที่มีหลังคามาน่ะ
เออ ต้องจีนแน่นอนล่ะ
ครับ
พวกจีนคักนะมัก
อืมแล้วก่อนจะพ่อเรือนี่มีมีคนฝันเห็นบ่ก่อนจะนำเรือขึ้นมานี่พ่อ
อ้าวโบนี่บ้านปลาเข้า
มีอยู่ครับมีอยู่ครับมีอยู่
บ้านปลาเข้าเนี่ยมาเห็นอยู่
ฮะ
มีอยู่ครับมีอยู่มี
มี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 จังไหนครับ
มีบ่
ฝันฝันเกี่ยวอยู่ครับ
เดี๋ยวได้พ่อ ฝันว่าจังไหนค่อยได้พ่อเรือ
ฝันว่ามันมีอยู่สามสามพ่อแม่ลูกครับ มาเข้าความฝันแล้วคนฝันเพิ่นก็ได้ไฟไม้ขีดอันนึงแล้วก็ปิ้นปักผมนะครับอันนึงเพิ่นก็มาคืนมาแล้วครับอยู่มื้อนี้
โอ
เอาไปบ่ได้
้
ครับเอาไปบ่ได้
เอาไปบ่ได้
ครับ
มันกวนแล้วนอนบ่ได้แล้ว
บัดนี้อีกผู้หนึงเฮ็ดงานนำกันน่ะได้เป็นเป็นกระตุ้ด เป็นกระตุ้ดแล้วก็ก้องแขนน่ะ
แขนนี่เป็นทองสำริดหรือเป็นแบบใดครับ
เป็นเป็นคล้ายๆนาคครับ
อ๋อเป็นคล้ายๆทองนาค
ครับ
แหวนแหวนแหวน
แหวนนี่ก็
ทองแดง
แม่น
ทองแดงแหวนนี่
ไม่ไม่ขีดนี่ก็เป็นทองทองสำริดครับ
คือ โอ้คืออายุโดนแน่ง
ทางเดือน ครับ
นะครับ เพิ่งเพิ่งขึ้นมาเมื่อวานนี่บ่
คืนนั้น
ขึ้นจักมือแล้ว
เมื่อคืนเนี่ยวันที่สิบแปดครับ
สิบแปดเอากับบ่กี่มือ
สิบเก้าขึ้นมาสิบเก้าก็มุดอีกขึ้นมาอีกสิบเก้าสิบเก้าตอนเย็นก็ย้ายเข้าวัดครับ
โอ้ ถือว่าเป็นการค้นพบ
ครับผม
วัตถุโบราณครั้งยิ่งใหญ่ของบ้านปลาข้าวเลยเนาะ
แม่นแม่นครับแม่นครับ
คือตั้งแต่เกิดมาแต่น้อยเท่าใหญ่ชาวบ้านก็บ่เคยเห็นเรือแบบนี้เลย
ครับผมครับ
บ่เห็น
มองมองเรือจมนี่ก็เป็นตำนานผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าเป็น
เรือแตก
กุดเรือแตกเป็นหนองเรือแตกครับ
มองหันเป็นน้ำวนบ่ครับ
แม่นครับน้ำวนแล้ว
น้ำวน
โอ
วนวนแล้วก็ไหลออก้ตรงนี้ครับ
น้ำวน
บัดนี้ก่อเรือที่ว่าเป็นจุดเรือแตกก็คือ น้ำอาจจะเชี่ยวเนาะช่วงนั้นเนาะเรือสินค้ามากสิอาจจะมันล่มอยู่แถวนั้นเนาะ
ครับผม
โอ้แสดงว่าเพิ่นต้องมีวิญญาณปกปักรักษาเรือลำนี้อยู่
นั่นแหละของที่มานำเรือก็อยู่หั่นล่ะครับ
นะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ
เอาไปบ่ได้ของในหันน่ะ
คือ
นอนบ่ได้เอามาคืนเนี่ย
ต้องเอามาคืนมันบ่พอ
คืนขันมาเสียร้องมึงก็ได้
โอ
เออของจริงเด้
้
ไม่ใช่อย่าลบ
นะครับท่านผู้ชม
เอาไปนอนบ่ได้เลย
โอ้เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับเป็นที่ฮือฮานะครับชาวบ้าน แห่ขอโชคลูบแป้งกันเต็มเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับโอ้โหเรือโบราณ เอ๊ะยาวประมาณจักเมตรเนาะครับนี่แม่ยาวเรือนี่ยาวประมาณจักเมตร อ๋อสิบสามเมตร
สามเม็ด
ยาวสิบสามเมตร
ครับสามเมตร
บ่บ่รวมที่ว่าตัดออกไปแม่นบ่
ครับบ่รวมครับ
โอ้แสดงว่าต้องยาวกว่านั้น
ครับ น่าจะยาวกว่านั้นครับเพราะว่าซากเรือก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด
โอ้ โอ้ผมก็บ่เคยเห็นเนาะเกิดกับบ่ทันอายุก็
เคยเห็นแล้วกำลังอัน ลงลงอัน
บ่เคยเห็นหรอกพ่อแม่ก็บ่เคยบอกให้ฟัง หลวงตาเราวัดได้ยี่สิบเจ็ดศอกครับผมยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดศอกกับประมาณสิบสามเมตรกว่าครับ
ยี่สิบเจ็ดศอก
ครับผม
อันนี้หลวงตาละวัดเนาะ
ครับผมเรา
นะครับสำหรับเรือโบราณ
วัด ครับวัดแบบโบราณวัดแบบ ทับศอกวัดอันนี้นะครับ ครับหลวงตาเราวัดได้ยี่สิบเจ็ดศอก ก็ประมาณสามสิบสามเมตรกว่าครับผมประมาณนี้
อืม สิบสามเมตรกว่านะครับโอ้ถือว่า เป็นเรือโบราณนะครับที่ขนาดใหญ่หาชมได้ยากนะครับเพราะว่า น่าจะทำด้วยมือนะครับเรือลำนี้นะครับ สมัยเก่ากับบ่มี วัดโอมีอุปกรณ์เฮ็ดให้ทันสมัยเนาะ เป็นต้นไม้ต้นเดียวนะครับท่านผู้ชมนี่ แล้วก็มีส่วนปลายนะครับโดนตัดออกไปนำ นะครับ
มันโดนเนาะ
แม่มาลูบแป้งไป
รูปพระเจ้า
ได้ตัวใดเนาะ
มันนี่บ่
<laughs>
ห้าศูนย์
พอได้หาศูนย์ โอ้โห เลขสวยด้วยห้าศูนย์
เลขหายางงาม
ใช่ห้าศูนย์
นี่
จักแล้วบ่เห็นตาดีเนาะ
แล้วแต่ดวง
เลขหน้าบางอย่างงามนี่
อืมนั่นดวงนั่น
แต่ว่าผมยางมาผมสะดุดเลขตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเด้อ
ตัวไหนค่ะ
นี่ไหม
เลขตัวไหนคะ
ท่านผู้ชมเบิ่งเอานี่
เหรอ
สองหกอีหยังก่อนนี่ท่านผู้ชม
สองหกเก้าแม่นบ่
แม่นบ่
แม่น สองหกเก้า
สองหกเก้า
เก้าก็หกตัวเดียวกันจ้ะ
เหมือนจะกลับหัวสองห้าเก้าบ่แม่ถ้าทางเนี่ย
แม่นสองห้าเก้า
ถ้าถ้าบ่เบิ่งทางนี้นี่
สองห้าเก้า
สอง ห้าสองนี่ดินี่
อ๋อสองห้าสอง
นี่ดิ
เอ๊ะเอ๊ะเลขสองแน่น่ะ สองห้าสอง
สองห้าสองนี่ดินี่ดิ
เออนี่นี่นี่
โอ้โหเรือโบราณนะครับท่านผู้ชม
สองห้าสอง
ผมก็ตื่นเต้นไปครับ
แสดงว่าสองร้อยห้าสิบ
ชาวบ้านเพิ่นนำ
สองเนาะ พ่อโส
อันนี้เบิ่งแบบสดๆนะครับขึ้นใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าแถวๆบ้านปลาขาวเพิ่นก็จะติดลำมูลนะครับ จะติดลำมูลนะสมัยเก่าก็สิมีคนจีนเนาะเดินทางมาค้าขายตั้งแต่
ติดมูลเลยแหละ แม่น เดินทางมาค่ะ
โบราณโบราณ มาเจอลมเจอน้ำวนอาจจะ
เออน้ำบน
น้ำวนมืออันข้าวปุ่นหมู
เรือจะล่ม
เหี้ยแตก
มันมีหลายอย่างเนาะแม่เนาะ
แม่มีหลายอย่างน้ำน้ำมันก็ขึ้นมันก็แห้งเนาะ
สงสัยสิมุ้งมุ้งแบบนี้นี่มุ้งแบบเห็นเฮ้ยโปเออมุ้งเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มุ่งมา
ก็มุงหลังคานี่
เออจะมุ้งแบบนี้เนี่ย
มุงมุงเป็นหลังคาบัดนี้น้ำ
ราคาต้องเท่านี้แค่นี้เนี่ยราคาสมมตินะ
โหขนาดนี้เลยเนาะ
เออนี่นี่นี่ขัน
น้ำก็จิ น้ำมันขึ้นแห้งเด้
น้ำมันวนหันตะไคร้
น้ำมันวน
แต่ว่าเรือเรืออาจจะจะบานออกไปไกลเลยเนาะขนาด
ไกลเที่ยว
เนี่ยบานออกบัดนี้
จากมันแตกไปเปียงแหละบ่หูเนี่ย
แล้วก็เป็นต้นไม้ลำต้นเดียวนำเนาะ
แขน ต้นไม้ต้นเดียวต้น
ต้นไม้ต้นเดียว นะครับแล้วก็มีของโบราณอันนี้แม่นี่หยัง
เบิ่ง ขนาดนี้ มี ปลัดขิกเด้นี่
ปลาจิกก็มี
มันว่าเป็นปลัดเนี่ยไงเป็นต้องอำเภอขิกอยู่วะ
<laughs> ครับ
เนี่ย เนี่ยเนี่ยคนคนเก่าคนเก่าเห็นว่าเป็นเนาะ
โอ้แมนครับแมน
คนขายของเก่าเออ
อาจจะบ่สวยงามแต่ก็ ก็มีติดมานำเรือนำ
เนี่ย เนี่ยไม่อีหยังหยังบ่ทันเทียมได้นี่ คิดว่าไม่อ่าตะไคร้ ที่เขาเอิ้นอิหยังถาวันเปียงให้หยังเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันบ่เปียเนี่ย
เถาวัลย์ เถาวัลย์เปียง
เนาะแต่ว่าอยู่แต่
อืม เนี่ยจะเป็นถาวันเปียงบ้านเฮาเอิ้นบ้านไม่ตะไคร้
อ๋อ แต่ว่าแปลกเด้อเนาะไม้บ่เปื่อยเนาะ
เนี่ย
แม่น
คนตะกอนเห็นว่าเป็นเนาะ
แต่แต่เฮียธรรมดาจะได้รู้เหมือนปานนี้พูดมาแล้ว
ปลัดขิก โอ้ย
แมนครับ
หาดผมจะไปจักปีเนี่ย เนี่ย
โอ้พ่อ
บ่หูเลย
เรือลำนี้จมอยู่ในน้ำจักว่าหลายชั่วอายุคนเนาะแต่ว่าบ่ผุ
อุ้ย บ่หู
นะครับไม่ผุเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีของโบราณนำนะครับติดติดมามีอีหยังแน่พ่อนี่พ่อลองอธิบายให้ฟังหน่อย
เนี่ยเนี่ย แหวนนี่ แหวนทองแดง อันนี้ปากไห แต่น้ำปัดในหันคือจะมีเงินป่ะไหแตกต้องมีได้เก็บเนี่ย
ฝากให้
เนี่ย
อืม
แหวนนี่เอาไปบ่ได้เนี่ย ไปบ่ได้มันสิกวนสิบ่ได้นอนเบิดเฮียนเลยเนี่ย นี่กระตุ้นยังบ่ได้บ่ฮู้นี่นี่
อืม
นี่อันนี้เป็นรูปกระดิ่งนี่นี่นี่เอาไปบ่ได้อีกไปกวนเบิดคืนอันนี้ก็ปากไข่กันเนี่ย
อันนั้นเป็นอิหยัง
อันนี้ก็กลายเป็นหินบ่
เป็นอิหยังพ่อ
ดินทรายนี่ที่เป็นกระตุดวะกระตุดมันกลายเป็นหินแล้วเนี่ยกระตุดทนเนี่ย
โอ้กลายเป็นหิน
ผมคิดว่ากระตุดทนตุดทนเนี่ยกลายเป็นหินแล้วนี่มันจะโดนขนาดไหนเนี่ย
โอ้โหท่านผู้ชม
กระตุดทนเนี่ย
มีของโบราณติดมานำแล้วอันนั้นล่ะพ่อเป็นอิหยัง
เนี่ย เนี่ย
นั่น
เนี่ย
แม่น
ขีสีปะเนี่ย
อ๋อ ขี้ซี่ปลายังยังเหลืออีก
ขีสี เนี่ยขีสีปะ
ถือว่าทนคักเด้เนาะ
ดมมันขีสีจะสด
โอ้ มันสิมันสิดีบ่ล่ะพ่อ
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังขีสีคักเลยขีสีเขาอยากเฮีย
โอ้โห
กินขีสีบ่เป็นหยังขีสี
ผมก็ย้านคือกันเด้พ่อ
บ่ยานบ่เป็นหยัง
เด้ออ่ะ
แต่มันจะเขียน
โอ้โห
เพิ่นบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนี่ย
แม่น
เนี่ย
ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเด้อ
คิดว่าเอาไปมันเอาไปมันมันหูได้เนี่ยเนี่ยเอาไปมันมันหู
อันนี้ตอนขึ้นตอนตอนเอาไปนี่เอาเรือขึ้นไปพอที่ว่าคนเอาไปเราอยู่บ่ได้ต้องเอามาคืน
ยังบ่ทันขึ้น
ยังบ่ทันขึ้นแต่ว่าไปเห็นก่อนแม่นบ่
ยังบ่ทันขึ้น ไปเห็นกดเก็บมา
ก็เลยเอา
เสียงเอาน่ะเสียงเอาน่ะบ่ได้
เสียไปไว้บ้านว่าเป็นของโบราณ
เออนอนบ่หลับ
แต่ว่าอยู่บ่ได้ต้องเอามาคืน
อยู่บ่ได้กวนกวนกวนเลยกวนคนเอาไปแล้วเนี่ยเนี่ยคือเบิ่งแหวนแต่ข้างใดเนี่ยแหวนแหวนทองแดงเนี่ยเอิ้นท้องนาคสิเนี่ยมันบ่เข้าขี้เมียงนะห้าร้อยปีกะว่าห้าร้อยปีเลยเนี่ย
อืม ครับ แม่น
เนี่ยอืม